วันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายน ผมไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพผมเสียดายมากเพราะว่าได้ข่าวว่าท่าน Obama นะครับท่านจะเดินทางมาประเทศไทย
ไม่ใช่ Obama
Obama เขากำลังอยู่ในวินัยทหาร
ฮะ เฮ้ยอะไรนะ
Obama เขายังอยู่ในช่วงของการตรวจสอบวินัยทหารอยู่สู้กันไปสู้กันมา
อ๋ออีกคนหนึ่งโดนปลดจากทหารใช่ไหม
Obama นี่เขาจะมาเพื่อเขาจะมาทำกึ่ง marketing กับ AEC
เออ
แต่ว่าระหว่างที่โอบามาคิดเรื่องการเยี่ยมเยียนอาเซียนกรุงเทพมหานคร มรณ
อมรรัตนโกสินทร์
โกสินทร์คิดไปไกลกว่าเยอะ
หืม
Obama เขาชอบบาสเกตบอล จะไปเชิญเข้ามาดูฟุตซอล
หืม หืม
ที่กล้องทีวีถ่ายไปก็โล่งโจ้งหมดคือฟุตซอลข่าวนี้
เหรอ
มันไม่มีคนดู
แต่ Obama เราต้องยอมรับเรื่องเลยนะ เขาเป็นคนที่มีสัญลักษณ์ดีนะแล้วเขาชายไทยโดยส่วนใหญ่
มีคนตั้งคำถามได้ดีว่าโลกนะครับ The World ของเราเนี่ย มันจะเป็นยังไงโลกหลัง Obama
ผมว่าตอนนี้เรามองอย่างนี้นะครับถ้าเรามองภาพชัดๆเราบอกอย่าพูดถึง Obama คนเดียวเราต้องพูดถึงประธานาธิบดีจีนด้วยซึ่งคนนี้โผล่ขึ้นมาคนใหม่แล้วแล้วตอนนี้เกิดความวุ่นวายมากและโดยเฉพาะเกิดสงครามอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้อาเซียนกำลังจะเกิดตอนนี้เรากำลังจะต้องจับไพ่แล้วล่ะว่าไพ่เราจะไปจับคู่กับใครบ้าง ถูกไหมครับทีนี้เรามองว่าอเมริกาคืออะไรและจีนคืออะไรอเมริกาคือเจ้าแห่งเทคโนโลยีนะครับจีนเป็นเจ้าแห่งการผลิต นะฮะเพราะฉะนั้นอเมริกาอาจจะพูดถึงในเรื่องของ economy of speed ในขณะที่ไอจีนอาจจะพูดถึง economy of scale
โลกเปลี่ยนไปเยอะเนอะคือครั้งหนึ่งสองประเทศนี้ก็เคยต่อสู้กันแทบตายยินคนขาคนละข้างแทบตาย
ทีนี้ประเด็น Obama เนี่ยเป็นเทคโนแครตมากไปเป็นนักการเมืองมากเป็นนิดถึงการจัดการชักช้ามากเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นที่น่าห่วงแล้วว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยกำลังจะโดนคนอื่นเขาแซะไป นะครับผมยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ชิปต่างๆเนี่ยนะครับ ตอนนี้ไต้หวันเป็นเจ้าแล้วนะ แล้วดูนะครับรถตอนนี้ถ้าถามว่า GM ตอนนี้เศร้ามาก หน้าตา GM ออกมาขายดีเหลือเกิน Chevrolet คุณเห็นไหมเพราะว่าตอนนี้ Chevrolet เนี่ยไปเอาเทคโนโลยีของเกาหลีมา และตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเดือดร้อนมากเพราะตอนนี้กลายเป็นญี่ปุ่นเนี่ยโดนควบรวมเนี่ยนะดึงเอาสมองเนี่ยไหลจากญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปอยู่เกาหลีหมดละเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยต้องรีบแก้ไขเหมือนกันในเรื่องตัวนี้ว่าทั้งจีนทั้งอเมริกาต้องรีบแก้ไขแล้วเพราะว่าไอ้คนที่มันกำลังดูดเรื่องเทคโนโลยีจริงๆนะสองคนคือเกาหลีและ ไต้หวัน
นี่แสดงว่า Obama การขึ้นมาครั้งที่2สมัยที่2ซึ่งเป็นสมัยสุดท้ายแล้วนะครับ
มาจับพันธมิตรกับอาเซียน
แสดงว่าตอนนี้มุ่งตลาดเหมือนฮอลลีวูดคือมองไปยังตลาดใหม่ๆ New Market เพราะว่าในยุโรปในอเมริกาเศรษฐกิจตกหมดเลยทำอะไรไม่ได้
ผมก็มองห่วงว่า Obama จะทำอะไรหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
Obama เนี่ยคืออเมริกาเนี่ยเก่งที่สุดในเรื่องสงคราม นะครับและสงครามตอนนี้ที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากๆได้นะน่าจะเป็นฟิลิปปินส์
ก็มีส่วนแต่ถ้าเกิดโอบามามาเมืองไทยนี่
นะ
Obama จะไปท่าขี้เหล็กได้ปะ
น่าสนใจนะ
ไปได้ไหมถ้าเกิดว่า
น่าสนใจนะ
คงไม่มีใครมาออกข่าวอะไรแบบสังหาเลยเนาะ